สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะจ๊ะเข้าสู่ช่องของพลวรโอ้ไฟไฟมืดมากมุมนี้ ขอต้อนรับทุกคนนะจ๊ะเข้าสู่ช่องของพลวรและนี่คือไปสุดยุทธเต้ วันนี้เราจะ เราจะไปอะไรกันก่อน แต่ว่าเราเนี่ยจะแนะนำ คนที่มาด้วยกับดิฉันก่อนตอนนี้ก็คือเฮสมอนั่นเอง
สวัสดีจ้าหนู
แต่วันนี้จะเป็นครั้งแรกที่เราเนี่ยไม่ใช่ react
เออดิฉันดิฉันหน้าหาย
อ๋อซึ่งซึ่งนี่จะเป็นครั้งแรกที่เราจะไม่ไม่ได้ react เพราะว่าเราเนี่ย จะไป
จะไปให้แบบมากกว่าการ react
ใช่ เพราะว่าเราจะไปตามติ่งกันถึงสนามบินสุวรรณภูมิ เพราะว่าวันนี้เนี่ยน้องๆ The Boyz เนี่ยนะจ๊ะมา
เล่นคอนเสิร์ต
มาได้คอนเสิร์ตในวันพรุ่งนี้กับวันอาทิตย์นะจ๊ะ ซึ่งวันนี้เราจะไปรับน้องๆกันที่สนามบินสุวรรณภูมิจะเป็นยังไงไปดูกันเลยจ้า เป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้นนิดนึงแบบว่าเพราะว่าเราอ่ะไม่ได้มาแบบ รับศิลปินที่สนามบินนานมากตั้งแต่มีโควิด อันนี้จะเป็นแบบครั้งแรกในการกลับมารับ
ในรอบสองปีอะเนาะ
สองสามปีได้มั้งเนาะ
อยากอยู่ในเฟรมด้วย
พอแล้วเดี๋ยวน้องออกมาไม่ทันตั้งตัว
มึงมาเพิ่ง landing เอง เขาออกเขาเดินออกจากเครื่องหรือยังตอน
ไม่ ถึงคิวออกอันนี้หรือยังถึงคิวออกจากเครื่องหรือยัง
แต่คุณพี่ยามเดินมาแล้วนะ ห้ามยืน ห้ามยืน สามชั่วโมงเพื่อ สิบวิ
สิบห้าวิ สิบห้าวิ
สิบห้าวิไปแล้ว
สิบห้าวิ
น้องไปนอนแล้ว
อ่าอร่อย
อันนี้เราถึงแล้วนะคะนี่
โอ้ยสภาพผมน่าเกลียดมาก เย้เราถึงแล้ว
แต่เราจะไปแลกบัตร
เป็นบัตรแข่งกันไปเดี๋ยวเราจะไปตับตามล่า
Give away
giveaway กันแล้วก็เดี๋ยววันนี้เราสองคนเนี่ยจะต้องแบบ
มี give away ด้วย
มี giveaway มาแจกกันใครที่เจอเราสองคนก็แบบมาคอมเมนต์บอกกันได้นะว่าเอ้ยเจอ
เออ เออ
เจอเจอบีหน้าเถื่อนสองคน
นี่นะจ๊ะก็เป็นของที่เราเอามาแจกเป็นโพลารอยด์แบบเล็กๆน้อยๆจากสี่เมจูยอนมียองฮุนจูฮักนายอนแล้วก็มีซอนอูอยู่ข้างในนะจ๊ะมาดูกันนะ
คำถามคือจะมีใครมารับหรือเปล่า
นั่นน่ะสิแต่ลงไปแล้วนะทำไมไม่มีใครมาเลยอ่ะ
เดี๋ยวก็มีรอแป๊บนึง
เหมือนเขาเขากำลังจะเดินมาเธอเขากำลังจะ เขากำลังจะเดินมา
เลือกถ่ายก่อนครับครับ
อยากได้ใครอ่ะน้องปัง
เอาลองฟัง สุ่มให้เลยครับเฮ้ย
ซอนอู
เกิน
ค่ะ
ทานอะไรมาหรือยังครับโอ้ยเอานี้ไปทานรองท้องก่อนได้นะครับ
ซอนอูนะคะเอารูปเอารูปไหน
สั่งได้เลยครับจะกินอะไรกินอะไรมายังสุ่มเลย
อันนี้นะ
สุ่มไปเลยพี่จู
อะไรนะคะอาจูฮาค่ะ
อันนี้ทานอะไรมาหรือยังครับอันนี้เอาขนมไปทานรองท้องก่อนก็ได้นะครับ
ถ้าฉันถามถ้าสมมตินะถ้าสมมติฉันถามว่าฉันบอกไปว่าฉันยังไม่ได้กินอะไรตอนนี้
ก็จะได้รับขนมไปหนึ่งชิ้นแบบกินรองท้อง
อ่ะฉันไม่ได้กินอะไรเลยฉันยังไม่ได้กินอะไรเลยอ่ะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ไปซื้อเองไปไปซื้อนะขอร้อง
อ่าเจอเพื่อนด้วยนะคะก็คือมาดูคอนวันไหนพรุ่งนี้
มาพรุ่งนี้แต่ว่าจะมาเอาของจุกจิก
เออแล้วคือแบบว่าเราก็คิดว่ามาแค่พรุ่งนี้ก็เลยแบบว่าเอ๊ะ
อ่ะ
อีดอกจู่ๆก็มา
งง
งงมากแล้วคือเป็นการเจอแบบว่าเดินผ่านคือไม่ได้แบบรับรู้อะไร
เดินผ่านซึ่ง ตอนแรกฉันไม่ได้ถามเธอด้วยว่าเออเธอจะมาตอนนี้หรือเปล่าอะไรอย่างงี้
ใช่ ใช่ก็คือเดินผ่านแบบ
ก็ก็รู้ รู้
ทำไมอีนี่มันคุ้นๆ
รู้เลยรู้เลย
เออก็ก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เธอมาเนาะใช่ไหมเออก็นั่นแหละ
ใช่ ก็รอติดตามกันนะจ๊ะ
เออ
คนอะไรนะ YouTube ชื่ออะไรนะ
คนบวรจ้ะ
เออพลวร
เอ อ
เตรียมตัวไว้นะคะยูทูบเบอร์ number one ของเมืองไทย
แต่นี่นะคะเรามาเจอกับยูทูบเบอร์นะคะ
เอ้ย ฉันก็ถ่าย vlog เหมือนกันนะคะตอนนี้ช่องพนอนนะคะคนนี้
คุณ เออ ช่องศิวรูนะคะ
สิวรุณจ้าทุกคน
เออก็คือแบบเป็นการเจอโดยที่อะไร
เดินเข้าไปในห้องน้ำแล้วก็สวนกันแล้วแบบเห็นห่างตามันแดงๆแล้วก็แบบเห็นแบบเห็นดวงตาเบาๆแล้วแบบ
เดิน ทำไมอ่ะมันมันขนาดนั้นเลยเหรอ
เดินผ่านแล้วแบบอุ้ยแน่ๆเลยเห็นแค่หางตายังรู้
ไม่แล้วเป็นจังหวะจังหวะช็อตที่แบบ
เห็นแค่หางตายังรู้ว่าแบบใช่แน่นอน
เออ เออก็
คือเธอแน่นอน
ก็นั่นแหละโอ้ยไม่คิดว่าจะเจอแล้วนี่คือ
แล้วอยู่โซนแล้วโซนใกล้กันโซน F นี่แถว
ใช่
I เธอ S
นี่แถวไอแต่นี่แถวเอส
เออแต่ว่าฉันอยู่แบบยี่สิบสี่ยี่สิบห้าอยู่กลางๆงงมากงงไปหมดแบบไม่ได้นัดกันนะจ๊ะทุกคนเดี๋ยวไปเข้าคอแล้วเธอเข้าไปมาแล้วใช่ไหม
ใช่แต่ใกล้ๆกันเออ เออ นั่นแหละ นะคะ เนี่ยจะทำเข้าแล้วเพราะว่ามาออกมาเข้าห้องน้ำนี่แหละ
โอเคอันนี้จะเข้าครั้งแรก ไปลองดูหน่อยว่าที่เนี่ยอยู่ตรงไหนยังไม่รู้เลย
ติดตามนะคะคุณนี่นะคะเราอยู่ในคอนกันแล้วนะคะแล้วมาเราจะพูดอะไรดังไม่ได้ตื่นเต้นตื่นเต้น อันนี้คือบรรยากาศภายในงานของเรานะจ๊ะ The B เป็นงานเป็นการรวมกันของ The B ที่เยอะที่สุดในรอบ
ใน โลกในรอบหลายหมื่นปี
เมื่อกี้จะบอกในโลกในโลกไม่น่าจะ
여기부터
มือขวา
둘, 셋. 잡고 아, 한 번 더 하자. 한 번 더 하자.
ก็อยากจะขอบคุณทุกคนที่มาในงาน World Tour ของเราวันนี้นะคะ
한 명씩 인사드려볼까요?
พวกเราขอแนะนำตัวทีละคนเลยนะครับ
오케이.
리절티 다절쿤.
พวกเราจะทำให้คืนนี้เป็นคืนที่เป็นคืนที่ทุกคน
เป็นคืนที่ทุกคน
ไม่มีวันลืม
สวัสดีครับ 오늘 저는 이제 방콕에 너무 오고 싶었던 상현입니다.
ผมคือที่อยากจะมากรุงเทพมากๆเลยอะครับ
สวัสดีกรุงเทพ ไม่ได้เจอกันนานมากวันนี้สนุกกันเต็มที่นะครับ 선우입니다.
นะครับ
คิดถึงเธอชาวไทยมากๆเลยดีใจมากที่ได้เจอวันนี้หวังว่าเราจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับผมรักคุณ
มากเลย
아, 방콕 짱이네.
กรุงเทพนี่สุดๆไปเลย
더비들은 안 추워요?
แต่บีทุกคนหนาวไหม
Are you guys not cold? 오, It's okay. 안 추워?
ไม่หนาวหรอครับ
지금 저희 열기 때문에 더우실 거예요.
แต่ผมเชื่อว่ามันจะร้อนเพราะว่า energy ของพวกเรามันร้อนแรงมาก
꼭 얼굴이 안 나와도 돼요. 신체 일부만 이렇게 같이 해서
같이 나와요.
ตรงนี้ก่อนนะคะตรงนี้ก่อน
그쵸? 같, 같이 나와야죠. 셀카로 찍어요.
ถ่ายเป็นเซลฟี่นะคะทุกคน
셀카로.
ฝั่งซ้าย
왼쪽부터.
자, 하나, 둘, 셋. 그러니까 이제 다음에 우리 또 만날 약속해요, 꼭 알겠죠?
สัญญาว่าพวกเราจะเจอกันอีกนะคะ
사랑해.
รู้สึกว่าทั้งคอนเสิร์ตเลยอะครับรอยยิ้มอะครับมันอยู่บนใบหน้าผมอะครับ ตอนนี้ก็เหมือนกัน
행복해 보인다, 야.
하나, 둘, 셋.
วันนี้ผมก็สนุกมากเช่นกันนะคะไม่อยากจะกลับบ้านเลยอะครับ
네, 주현이 형
มีคนเกาหลีใช่ไหมครับเมื่อกี้ตะโกน
가지 말까?
아, 가지 말까요?
네, 주현이 형 안 가도록 하겠습니다.
โอเคพี่จูยอนอยู่ตรงนี้ไม่กลับบ้านครับวันนี้
ผมรักคุณนะครับ
입을 풀어야 돼요.
ดีใจที่ได้เจอนะครับเจอกันใหม่เร็วๆนี้ครับรักทุกคนนะครับ
ทุกคนเข้าใจ ไหมครับ
를 배워서 오도록 하겠습니다. 사랑해요.
ครั้งหน้าสัญญาว่า
ขอบคุณที่มาวันนี้นะ เจอกันอีกนะรักที่สุด
รักที่สุด
ผมรักคุณนะครับ
เลยนะครับ
네, 어, 언젠가 또 봐요 우리.
เจอกันอีกนะครับ นั่ง ยู เอฟ โอ มาหรือเปล่าไม่ใช่เครื่องบิน
여러분, 더비 ผมรักคุณนะครับ Thank you, thank you very much. Thank you, thank you for coming here. Thank you, ผมรักคุณนะครับ
เดี๋ยวจะกลับมาพร้อมเอริกด้วยนะครับ ขอบคุณที่มาวันนี้นะครับ
Yeah. Yeah. Bye. Now, I will be back.
ค่ะ ก็ตอนนี้นะจ๊ะ ก็จบคอนแล้ว
ใช่เดี๋ยวเราจะรอน้องๆแบบว่าทำภารกิจเอ่อ fan benefit ให้เสร็จแล้วก็เดี๋ยวจะแบบน้องๆจะเปลี่ยนตัวเดี๋ยวเรารอส่งน้องๆขึ้นรถตู้กลับโรงแรมกัน
ใช่ เพราะว่าพรุ่งนี้เราไม่ได้มาแล้ว แล้วก็ไม่รู้ว่าแบบจะได้ไปส่งน้องที่สนามบินหรือเปล่า เลยแบบว่าเดี๋ยวเรามารอส่งกัน เรากำลังจะไปรอส่งน้องนะจ๊ะ ขึ้นรถตู้นะจ๊ะ ตอนนี้น่าจะไฮเวฟเสร็จแล้ว ทีมยืนรอ ค่ะ ตอนนี้เราเจอกับ
สวัสดีค่ะอุ๊ย
เมนเควินเพราะตามอยู่
รู้ได้ไงอะอุ๊ย
ตามอยู่ใน TikTok
เก่งมาก อันนี้ลงไหนอะ
ลง YouTube ช่องเราเอง
เดี๋ยวตามไปดูเลย
ใช่เดี๋ยวแขกไปนะคะแต่ว่าวันนี้
อุ๊ยเห็นฉันไหมเนี่ย
วันนี้ชุดคือเต็มมาก เห็นมาตั้งแต่แบบเดินออกมา
<chuckles> ตื่นตั้งแต่ตีสี่ค่ะ
ใช่
ล้อเล่น
โอ้ แล้วเป็นไงบ้างครับวันนี้กับเควินกับคอนเสิร์ต
สุดมาก สนุกมาก ได้เห็นเขา
ใช่สนุกมาก
ครั้งแรกอะ เป็นๆอะ ได้เห็นตัวเป็นๆครั้งแรกแล้วมันรู้สึกว่าเออ นี่สินะที่เรารอคอยแล้วมันคุ้มค่ามาก พรุ่งนี้เจอกันอีกค่ะ
โอ้ยขอถ่ายรูปด้วยกัน
อ่ะแชร์
อ่าเสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะคะสำหรับ The B Zone in Bangkok สองพันยี่สิบสอง นั่นเองนะจ๊ะ ก็เมื่อกี้ก็ได้ส่งน้องเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะแบบก็วิ่งกันทุลักทุเลกันสุดๆ แต่ว่าเพื่อน้องนะจ๊ะครั้งนี้ ก็ไม่รู้ว่าจะมา
จะได้เจออีกเมื่อไหร่
ใช่ แต่ว่าน้องๆเนี่ยจะ comeback เดือนสิงหาคมนี้
ในวัน เดือนสิงหาวันที่สิบหก
ใช่ก็น้องแค่น้องไม่ spoil อะไรเลย แค่บอกว่าเราจะ comeback วันที่สิบหก
ก็แบบน้องบอกว่าส่งกำลังใจให้ด้วย
ใช่ อันนี้เป็นคอนเสิร์ตครั้งแรกเดี๋ยวกลับห้องไปรีวิว แต่ว่าอันนี้ขอ
ก็นะจ๊ะ ตอนนี้กลับมาถึงห้องแล้วเรียบร้อยหลังจากที่ไปคอน The Boyz The B Zone in Bangkok มานะจ๊ะ วันนี้แบบสนุกมาก คือเป็นคอน K-pop ครั้งแรกที่ได้ไป เพราะว่าเราเริ่มมาติ่งตอนช่วงโควิดอะนะ แล้วก็ The Boyz ก็ดันเป็นวงแรกที่เราได้ไปดูคอนด้วยอะไรเงี้ย เป็นเพลงเพลงหนึ่งอะคือเหมือนซอนอูอะพูดว่ามันมันเป็นเพลงสุดท้ายแล้วอะไรเงี้ย โอ้ตอนนั้นเศร้ามากแล้วคือแบบสุดท้ายแล้วเหรออะไรเงี้ย แล้วแบบแล้วมันดังบิวตรงที่แบบตรงมันก็จะมีคำที่น้องๆเขียนกันถึง The B อะไรเงี้ยขึ้นจออะไรเงี้ยแล้วแบบเฮ้ยจบแล้วเหรอสักพักแบบเหมือนทุกคนส่งเสียงกรี๊ดส่งเสียงกรี๊ดส่งเสียงกรี๊ดอะไรเงี้ยแล้ว The Boyz ก็ขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วก็แบบสนุกกันต่อกับเพลงแบบดีดีๆอะไรเงี้ยซึ่งเป็นเพลงที่ฉันชอบแล้วฉันแบบให้เพลงเนี้ยคือที่สุดเลยเพราะว่าแบบตอนแรกเราแบบใจเหลวเป๋วไปแล้วว่าโอเคแบบจบแล้วไม่ได้เจอแล้วอะไรเงี้ยแต่ตอนนั้นแบบพอมีเพลงนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยแบบทุกคนในฮอลล์ The B อะไรเงี้ยทุกคนแบบช่วยกันยืนขึ้นแล้วก็แบบเต้นกับน้องๆส่งกรี๊ดเสียงกรี๊ดส่งทุกอย่างให้น้องๆอะไรเงี้ยแบบมันเป็น moment ที่ดีมากๆนะตอนนั้นอะไรเงี้ยเอ่อ moment ต่อมาที่ชอบก็คิดว่าน่าจะเป็นทุกคอนอะไรเงี้ยก็คือการที่แบบศิลปินเกาหลีเนี่ยพูดภาษาไทยบ้านเราอะไรเงี้ยแต่ละอย่างที่ที่ที่ทางทีมงานหรือใครอะไรเงี้ยเตรียมไว้ให้น้องๆพูดอะมันเป็นมุกแบบจีบสาวอะไรเงี้ยเช่นแบบผมอยากจะเป็นกิฟต์เพราะว่าผมจะอะไรนะจะได้ติดทุนเลยสักอย่างอะไรเงี้ยแบบโอ้มันเป็นมุกแบบจีบสาวมากจีบแบบบีมากอะไรเงี้ยเอาปากกามาวงอะไรเงี้ยหลายอย่างคือทีมงานสรรหามากแต่ The B The B ก็ชอบแต่มันเป็น moment น่ารักตรงที่แบบ The Boyz พยายามพูดจากจากชาร์ตที่เขาให้แบบอาจจะเตรียมความพร้อมมาแหละแต่หรือจากชาร์ตที่เห็นข้างหน้าเนี่ยแต่ว่ามันแบบมันมันเป็นคำภาษาไทยที่แบบเราแบบเราฟังแล้วเราแบบใช่เหรอมันมันมันคำว่ามันคำว่าอะไรอะไรเงี้ยแต่ว่าก็น่ารักตรงที่แบบอืมแล้วเห็นรอยยิ้มน้องๆเห็นอะไรแบบเนี้ยแบบแล้วเราเป็นเมนแบบจูฮักในยอนกับซอนโออย่างเงี้ยจูฮักแบบ เอ่อโบกไม้โบกมือคือ The Boyz หลายๆคนแบบช่วยกันโบกไม้โบกมือส่งกันอะไรเงี้ยแบบดีมากๆอะไรเงี้ย The B ก็พยายามแบบ ส่งกำลังใจกันสุดพูดเลยว่ากรี๊ดตั้งแต่ต้นคอนเสิร์ตยันจบคอนเสิร์ตยันส่งน้องๆเลยเฮ้ยฉันเจ็บคอมากเพราะว่าฉันกรี๊ด <laughs> ฉันกรี๊ดอย่างคือน้องน่ารักกันทุกคนแล้วยิ่งวันเนี้ยเผลออาจจะโดนอ่ะเรียกว่าตกเลยก็ได้ก็เลยแบบอืม
คิวก็หล่อมากผมเทายองอุนผมฟ้าอย่างเงี้ยยอนแจจูยอนทุกทุกคนพี่ซังยอนคือแบบโอ้โหดังคือเกินไปมากนิวคือแบบ คือเห็นก็คือแบบต้องแบบรู้ว่านี่คือนิวเลยหรือแบบใครอีกฉันยังไม่พูดถึงใครเควินเควินแบบพูดภาษาอังกฤษในคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยแบบ nice มาก เควิน nice มาก I love อะ
ฉันอยากไปมากเลยแต่วันที่ไม่ว่าง และอีกเรื่องหนึ่งก็คือไม่มีเงินนะ ก็ ไว้เจอกันในคอนถัดไปนะจ๊ะชาว The B ก็หวังว่าจะได้เจอกับทุกคนอีกนะจ๊ะ ก็วันนี้ก็ไปแล้วนะจ๊ะไว้มาเม้าท์มอยกันใหม่มาแบบนู่นนั่นนี่กันใหม่ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรก็ตามก็ฝากติดตามช่องไว้ด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็ไปแล้วจ้ะบ๊ายบาย